Little Boss สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Treasure House Cafe and Restaurant นะครับ เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารนะ สายครอบครัวนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี้เราก็กินกับข้าวประมาณ 4 อย่างนะครับ ก็มีไก่ทอด เผาเป็ดย่าง แล้วก็มี ยำถั่วพูแล้วก็มีพิซซ่านะครับ แต่ที่เด็ดนอกจากอาหารที่อร่อยแล้วของร้านนี้นะครับ ก็ยังมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กด้วยนะครับ ที่นี่มีลานเล่นเด็กกว้างโล่งเลย โดยที่โต๊ะกินข้าวเนี่ยอยู่ด้านข้างสามารถนั่งมองเด็กเล่นได้
ปล่อยพลังก่อนกินข้าวนะครับ
โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เล่นเด็กที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
จะได้กินเยอะๆ
อันนี้จะเป็นโซนของ หน้าผาจำลองนะครับ แล้วก็เป็นปีนขึ้นไป แล้วก็จะมีสไลเดอร์ลงมาอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นของเล่นพื้นฐานเด็กๆชอบนะครับ แล้วก็จะมีแทมโบลีนมีม้าโยก มีหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโซนขายของของเล่นตรงนี้จะมีให้เช่าเครื่องทำ bubble เป็นเหมือนกับเขามีอ่างให้แล้วก็มีห่วง bubble ให้แล้วให้เราเด็กมาเล่นกัน เด็กสนุกมากชอบมากเลยทีเดียวกับ bubble อันนี้นะครับ เล่นกันเพลินเลยทำพกอีกต่างหาก แล้วก็อันนี้ถือเป็นไฮไลท์เลยเป็น เขาเรียกอะไรโรยตัว ลงมานะครับ แต่ว่าไม่ได้สูงมากสำหรับเด็กไม่ต้องเด็กโตก็เล่นได้นะครับ อันนี้เจเจเล่นไปเป็น10รอบเลยสนุกมากจริง
คนอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารปลาแล้ว ให้ได้เลย ถุงละ10 บาทนะ หยอดตู้เอาเองได้เลย มีขนมปัง
ก็ถอน
กับ
ทีละเยอะอยู่ดี
อาหารเม็ด
มันก็ถอนมันก็ให้ทีละเยอะอยู่ดี
ปลาเยอะไหม
แต่ยังไม่มาอยู่นะ
ปลายังไม่มาเลย ปลาอยู่ตรงนู้นหมดนะ
ไม่กินเลย
ปลาไม่มากินเลยอ่ะ เรามาให้เย็นไปหรือเปล่า
ให้มันสองมันอะเยอะกว่า
จริงๆก็ ที่นี่ไม่ได้แพงครับนะเพราะว่า
ทีนี้ก็ร่มรื่นนะ ค่าอาหารเท่าไหร่ ก็จานละ100 กว่าบาท 200 ใช่ไหม
844เราก็กินพิซซ่า
มีพิซซ่าด้วย
แล้วก็อาหารอีก3อย่างนะข้าวสองจาน
ใช่
ก็ถือว่าโอเคแล้วก็
โอเคเลย แล้วก็บรรยากาศดีนะ
ใช่แล้วก็ที่เล่นเด็กเยอะ
เด็กๆมีกิจกรรม
เด็กได้เล่นแบบว่าโอเคเลยอ่ะ
มีกิจกรรมให้ทำระหว่าง
อันนี้เรา
ทานข้าวด้วยนะ เด็กก็จะไม่เบื่อ
ใช
มามี่ก็จะได้กินข้าวอย่างมีความสุข โอ้ ทางนี้ปลาเยอะอยู่นะ
นี่จะบอก
งั้นสำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายตอนนี้กำลังให้กับ
โอเค
อาหารปลา
ไปให้อาหารปลาต่อเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย